น้องดีค่ะ น้องดีค่ะ น้องดี น้องดีค่ะไม่ทำหน้าแหลมได้ไหมคะ ทำไมต้องทำหน้าแหลมด้วยคะ ไม่ทำหน้าแหลมได้ไหมคะ แล้วต้องทำตาเล็กๆด้วยเหรอคะ ใครบอกน้องดีคะว่าน้องดีทำตาเล็กแล้วสวย ใครคะ ใครไปโกหกหนู ตาเล็กๆสวยที่ไหนล่ะลูก เด็กผู้หญิงมันต้องตากลมโต ทำตากลมโตลูก แล้วก็ไม่ใช่ทำหน้าแหลม หนูว่าทำหน้าแหลมใส่เวลาคุณแม่ถ่ายมือถืออะ หนูมองคุณแม่ได้ไหมคะ น้องดีค่ะ ออกไปฉี่ไหม ออกไปฉี่ไหม ไปไหม คุณแม่ให้ไปฉี่ดีไหมคะ แต่หนูห้ามแอบออกไปข้างนอกนะคะ ได้ยินไหมคะ เพื่อนบ้านนอนหมดแล้วนะคะ ไม่มีใครช่วยคุณแม่ดูนะคะ ปะคุณแม่เปิดประตูให้ ไปฉี่เนาะ โอเคค่ะ ไปฉี่ที่สนาม ให้น้องโมนไปด้วยไหมคะ อะไรนะคะ ให้น้องโมนไปด้วยไหมคะ เรื่องที่จะไปฉี่คนเดียวคะ ปะคุณแม่เปิดประตูให้ ลุกปะ ลุกไหมคะ ลุกไหมคะ ออกไปฉี่กันเถอะ